ใจใจ
บาย เฮีย มันไปแล้วนั่น
สังฆังสูบโอมสูบสูบข้าสูบพญาฝูงนี้มาหมดแล้ว อย่าให้คนปากได้ ให้ระงับดับจิตฟะไปเลยป่อง
เฮ้อกะยากะยามอนเจ้าไม่เลย ใจใจ
บาย เฮีย มันไปแล้วนั่น
โอ้ยใจ
ใครว่าไฟแดงวะเฮ้ย นู่นอะสีแดงอะ
ปัดแล้วคือปัดแล้วไอ้แสง
ลงแล้วลงแล้ว
เสียงเลย แต่เป็นวนพุกอุ้มรอด
นั่งอยู่ที่บ้าน
บ้านน้อง
บ้านน้อง
จ้ะ
แต่ก็เห็นมันขึ้นเลยบ่
เห็นมันขึ้นลงมาค่อยลงมาลงมาเป็นแสง
เป็นแสงขึ้นเลย
ขนาดนี้เลย
โอ้แสงใหญ่เลย
แสงไฟบ่ใหญ่
แสงไฟแดงจน
อยู่ข้างบนหลังคาเลย
บนหลังคาเลย
ใช่อยู่บ้านตะสวงนั้นลงมาทางทิศตะวันตกบ้านตะสวง ใหญ่เลย
เป็นลูกใหญ่เหมือน
ใช่
เหมือนลูกเหมือนอะไรสักเหมือนลูกอะไร
เหมือน มันเป็นไม่ใช่ มันเป็นวงกลมหรือมันเป็นยังไงไม่รู้
เบนๆลง
มันเป็นวงกลมแล้วเป็นแบนๆ
ใหญ่ด้วย
มันเหมือนลูกอะไรเหมือนดาวตกไหมคล้ายกันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันสว่างใหญ่เลยใหญ่ลงมาลงมามันลงมันเป็นสว่าง
สว่างยังสว่างอยู่ข้างบนอีก
ขึ้นนานไหมขึ้นนาน
แดงเลย
มันก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
มันขึ้นกี่นาทีอะประมาณ
ไม่
1 นาที
ราวๆสัก เกือบ5 นาทีเลย
5 นาที
ใช่
มีคนถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ได้ ว่าจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ทัน
ค่ะมันลงก่อนค่ะ
ลงก่อน
ลงแล้วได้วิ่งไปดูไหม
ไม่ได้เป็น
พอดีเขาว่ามาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เขาถ่ายได้ไง ใช่
มีคนถ่ายได้ด้วย
ใช่ทางนี้เขาว่ามาทางนี้แล้วทางนี้แล้วเขาว่า พอดีเด็กก็วิ่งมาดูทางนี้
แล้วก็ล่วงหายไปเลย
ใช่
ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่เขาว่าพอดีเขาว่าไปทางบ้านตรวจอีก ใช่
ว่าแสดงว่าตัวเดียวๆมันวิ่งไปวิ่งมาดีอย่างนั้นเนาะ
ไม่รู้
มันเห็นเวลาเดียวกันไหมหรือว่าคนละเวลา
เวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันเลย
ปกติคุณพี่เห็นอย่างนี้บ่อยไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นสักทีเพิ่งเห็น
เพิ่งเคยเห็นนี่นะ
ใช่
ยายเห็นครั้งเดียวนี่นะ
ยายเห็นวันไหนเมื่อวาน
เมื่อวานตอนเกือบทุ่มป่าๆเลย
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่า
คุณพี่อะไรครับชื่ออะไรครับคุณพี่ชื่อเล่นๆชื่ออะไร
ชื่อ
พี่อะไร
ชื่อเตี้ยค่ะ
ชื่อเตี้ย
พี่เตี้ยพี่เตี้ย
นามสมมติ
แล้วคุณยายเห็นแล้วคุณยายกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
เป็นเรื่องปกติเลยเหรอ
เป็นปกติจ้ะ
เขามาขอหวยขออะไร
ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็น ใช่
จะข้อได้ยังไงเห็นมันอยู่ไกลนู่นนู่น
อืม เพราะว่าถ้ามันไม่ทำร้ายใครเนาะตัวนี้
มันทำร้ายเรา
แฟนเขาว่าไม่ใช่โคมลอยเหรอไม่ใช่ อันนี้มันแดง ถ้าโคมลอยมันเป็นวงกลมใช่ไหมมันปลายุบยุบยุบมันมาลอยมาใช่ไหม
ขึ้น
อันนี้เป็นแดง
ขึ้นบนหลังคาบ้านเลย
ไม่ใช่
มันลงไง
มันลง
ลงทางทิศตะวันตกของตะสวงไง
ครับ
เขาว่าลงมาคอกไก่เขากินขี้ไก่เขาว่า
จะมากินไก่
ใช่
แล้ววันนี้คิดว่าจะออกมาอีกไหม
ก็ไม่รู้
ต้องรอดูนะครับดึกๆโอเคครับขอบคุณคุณพี่เตี้ยมากนะครับในส่วนของ บ้านไร่ใกล้เคียงแค่นี้นะครับ
บ้านยายแถวไหนเนาะยาย
นู้นอยู่ทางนู้น
ทางหน้าโรงเรียน
หน้าโรง
แถวหน้าโรงเรียน
จ้ะ
ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันไม่เห็นว่า
เห็นสองคนนั่นแหละทางนู้น
ทางหน้าโรงเรียนนะ
ครับ
ยายก็เป็นคนเห็นด้วยป่ะ
เห็นด้วยกันเลย
เห็นด้วยกันเลยสองคนเห็นด้วย
ยายนี่แหละ
ทั้งสองคนเนี่ยนะ
เรียกน้องสะใภ้มาดู
ไปดู
ครับก็เจอกันทั้งเห็นกันทั้งสองคนเลย
เห็นทั้งสองคน
เพิ่งเคยเห็นไง เพิ่งมาเจอเกิดมา
เกิดมาเพิ่งเจอ
ใช่
อายุจักปีแล้วนี่คุณพ่อ
อายุจากปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
53
53 พ.ศ. 11เนาะ
แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่
ปีอายุ74แล้ว
74
ยายเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
สมัยเด็กๆก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
ครับ
ไม่เคยเห็นครั้งเดียวนี่แหละ
เพิ่งครั้งเดียวในชีวิตเลย
จ้ะ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณคุณยายหลายครับขอบคุณคุณเตี้ยมากนะครับผมที่ให้ข้อมูลตรงนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
ใช่ เวลาถ้ากินเหล็ก ที่เขาเรียนของ สูบข้าวเลี้ยงไหมถ้าเจ้าของปฏิบัติผิดมันจะกลาย3 ปี 4 ปีจะเป็นหนึ่งหัว5 ปี 6โตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสูบธัมมังสูบ สังฆังสูบโอมสูบสูบข้าสูบพญาฝูงนี้มาหมดแล้วอย่าให้คนปากได้ให้ระงับดับจิตฟะไปเลยปอก
ก็คือสั่งให้ ผีตัวเนี้ยไปขโมยข้าวมา
นั่นแหละนี่กระถาสูบ จะเห็นรูปเจ้าของมันทันทีเลย
คือหน้าตาจะเป็นเหมือนคน
เหมือนคนเจ้าของมันเลยจะมองเห็นเลย
แล้วคนเลี้ยงจะมี
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมกำลัง ตามล่าหาผีโพงนะครับ กับยามค่ำคืนยามดึกๆอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าจะมีผีโพงออกแถวๆนี้นะครับ ผมก็อยากเจอเหมือนกันนะครับ อยากเจอเหมือนกันเพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอผีโพง ผมก็จะตามล่าหาผีโพงกันยามดึกนะครับ คุณผู้ชมครับอะไรแดงๆนะครับ ดูสิครับ น่าจะเป็นเฮ้ยจริงนะใช่ไหมเฮ้ยมันแดงๆนะ
รถอะไรนะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เฮ้ยแดงๆเฮ้ย
อะไรแดงๆข้างหน้านะครับท่านผู้ชม
ดูนะครับคุณผู้ชมครับ ไฟอะไรครับ เราจะตามล่าหากันนะครับ
ดู
จะดูกันนะครับ
เฮ้ยกันยาโมนเจ้าไม่เลยใจ
ปะจายเฮียมันไปแล้วนั่น
โอ้ยใจ
ใครว่าไฟแดงวะเฮ้ยนู่นอะสีแดงอะ
ปัดแล้วคือปัดแล้วไอ้แสง
ลงแล้วลงแล้ว
เสียงเลยแต่เป็นวนพงอุ้มล้อ
ดวงไฟนะ
เป็นดวงไฟนะ
ดวงไฟใหญ่เลย
ดวงไฟ
เป็นลูกใหญ่เลย
ครับดวงไฟอะพี่ดวงไฟ
มันขยับ
เคลื่อนนิดนิดเคลื่อนนิด
นิดเคลื่อนแล้ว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 ครับ
นี่นะ
เคลื่อนไปแล้วเคลื่อนไปแล้วครับเฮ้ยมันจะไปไหนนะ
เดี๋ยวตามไปดูครับ
ตามไปครับไม่เป็นฟ้า
เฮ้ยกันยาโมนเจ้าไม่เลยใจ
ปะจายเฮียมันไปแล้วนั่น
โอ้ยใจ
ใครว่าไฟแดงวะเฮ้ยนู่นอะสีแดงอะ
ปัดแล้วคือปัดแล้วไอ้แสง
ลงแล้วลงแล้ว
เสียงเลยแต่เป็นวนพงอุ้มล้อ
นั่งอยู่ที่บ้าน
บ้านน้อง
บ้านน้อง
จ้ะ
แต่ก็เห็นมันขึ้นเลยบ่
เห็นมันขึ้นลงมาค่อยลงมาเป็นแสง
เป็นแสงขึ้นเลย
ขนาดนี้เลย
เป็นแสง
แสงใหญ่เลย
แสงไฟบ่ใหญ่
แสงไฟแดงจน
อยู่ข้างบนหลังคาเลย
บนหลังคาเลย
ใช่อยู่บ้านตะสวงนั้นลงมาทางทิศตะวันตกบ้านตะสวงใหญ่เลย
เป็นลูกใหญ่เหมือนลูกเหมือนอะไรสักเหมือนลูกอะไร
เหมือนมันเป็นไม่ใช่มันเป็นวงกลมหรือมันเป็นยังไงไม่รู้
เบนๆลง
มันเป็นวงกลมแล้วเป็นแบนๆ
ใหญ่ด้วย
มันเหมือนลูกอะไรเหมือนดาวตกไหมคล้ายกันไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันสว่างใหญ่เลยใหญ่ลงมามันลงมันเป็นสว่าง
สว่างยังสว่างอยู่ข้างบนอีก
ขึ้นนานไหมขึ้นนาน
แดงเลย
มันก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
มันขึ้นกี่นาทีอะประมาณนี้
ไม่
1 นาที
ราวๆสักเกือบ5 นาทีเลย
5 นาที
ใช่
มีคนถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ได้ ว่าจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ทัน
ค่ะมันลงก่อนจ้ะ
ลงก่อน
ลงแล้วได้วิ่งไปดูไหม
ไม่ได้เป็น
พอดีเขาว่ามาทางนี้มาทางนี้ทางนี้เขาถ่ายได้ไง ใช่
มีคนถ่ายได้ด้วย
ใช่ทางนี้เขาว่ามาทางนี้แล้วทางนี้แล้วเขาว่าพอดีเด็กก็วิ่งมาดูทางนี้
แล้วก็ล่วงหายไปเลย
ใช่
ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่เขาว่าพอดีเขาว่าไปทางบ้านตรวจอีก ใช่
ก็แสดงว่าตัวเดียวๆมันวิ่งไปวิ่งมาที่อย่างนั้นเนาะ
ไม่รู้
มันเห็นเวลาเดียวกันไหมหรือว่าคนละเวลา
เวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกันเลย
ปกติคุณพี่เห็นอย่างนี้บ่อยไหม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นสักทีเพิ่งเห็น
เพิ่งเคยเห็นนี่นะ
ใช่
ยายเห็นครั้งเดียวนี่นะ
ยายเห็นวันไหนเมื่อวาน
เมื่อวานตอนเกือบทุ่มป่าเลย
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่า
คุณพี่อะไรครับชื่ออะไรครับคุณพี่ชื่อเล่นๆชื่ออะไร พี่อะไร
ชื่อเตี้ยค่ะ
อ๋อพี่เตี้ยพี่เตี้ยพี่เตี้ย
นามสมมติ
แล้วคุณยายเห็นแล้วคุณยายกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอ
เป็นเรื่องปกติเลยเหรอ
เป็นปกติจ้ะ
เขามาขอหวยขออะไรกันไหม
ไม่เคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็น ใช่
จะข้อได้ยังไงเห็นมันอยู่ไกลนู่นนู่น
เพราะว่าถ้ามันไม่ทำร้ายใครเนาะตัวนี้
มันทำร้ายเรา
แฟนเขาว่าไม่ใช่โคมลอยเหรอไม่ใช่อันนี้มันแดงถ้าโคมลอยมันเป็นวงกลมใช่ไหมมันปลายุบยุบยุบมันมาลอยมาใช่ไหม
ขึ้น
อันนี้เป็นแดง
ขึ้นบนหลังคาบ้านเลย
ไม่ใช่
มันลงไง
มันลง
ทางทิศตะวันตกของตะซวงไง
ครับ
เขาว่าลงมาคอกไก่เขากินขี้ไก่เขาว่า
จะมากินไก่
ใช่
แล้ววันนี้คิดว่าจะออกมาอีกไหม
ก็ไม่รู้
ต้องรอดูนะครับดึกๆโอเคครับขอบคุณคุณพี่เตี้ยมากนะครับในส่วนของบ้านไร่ใกล้เคียงแค่นี้นะครับ
บ้านยายแถวไหนเนาะยาย
นู้นอยู่ทางนู้น
ทางหน้าโรงเรียน
แถวหน้าโรงเรียน
จ้ะ
ก็อยากเห็นเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันไม่เห็นว่า
เห็นสองคนนั่นแหละทางนู้น
ทางหน้าโรงเรียนนะ
ครับ
ยายก็เป็นคนเห็นด้วยป่ะ
เห็นด้วยกันเลย
เห็นด้วยกันเลยสองคนเห็นด้วยกัน
ยายนี่แหละ
ทั้งสองคนเนี่ยนะ
ยายก็เห็น
เรียกน้องสะใภ้มาดู
ไปดู
ครับก็เจอกันทั้งเห็นกันทั้งสองคนเลย
เห็นทั้งสองคน
เพิ่งเคยเห็นไง เพิ่งมาเจอเกิดมา
เกิดมาเพิ่งเจอ
ใช่
อายุจักปีแล้วนี่คุณพ่อ
อายุจากปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
53
53พ.ศ. 11เนาะ
แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่
ปีอายุ74แล้ว
74
ยายเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
สมัยเด็กๆก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
ครับ
ไม่เคยเห็นครั้งเดียวนี่แหละ
เพิ่งครั้งเดียวในชีวิตเลย
จ้ะ
อ๋อ
โอเค
ขอบคุณคุณยายหลายครับขอบคุณคุณเตี้ยมากนะครับผมที่ให้ข้อมูลตรงนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
จะเห็นรูปเจ้าของมันทันทีเลย
คือหน้าตาจะเป็นเหมือน
เหมือนคนเจ้าของมันเลยจะมองเห็นเลย
แล้วคนเลี้ยงจะมีปัญหา
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสูบธัมมังสูบ สังฆังสูบโอมสูบสูบข้าสูบพญาฝูงนี้มาหมดแล้วอย่าให้คนปากได้ให้ระงับดับจิตฟะไปเลยเป่า
ก็คือสั่งให้ ผีตัวเนี้ยไปขโมยข้าวมา
นั่นแหละนี่คาถาสูบ